สายแล้วไม่ทันเลย เตรียมยังไม่ถึงน้ำตกหลุม ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผม อ่านี้ ยำนาโนกตียืดครับ โอ้โหใส่กันยับนากระทงเล็กด้วย อืม อืม แล้วไง พี่จ่าบอมครับ โอ้แล้วไม่รู้จะเลี้ยวกันไปทางไหนเลยอ่ะโอ้โหนากระทงน้อย แต่พักเดียวเละครับแบบนี้ นะครับกระทงต่อไป โอ้ หัวมุมต้องระวังครับนาเล็กๆอ่ะส่วนมากจะโหลงเห็นไหมล่ะอ๋อ มีตัวกันคว่ำครับตรงนั้นน่ะ ยันไว้อ่ะยันตัวตั้งที่มันจะไปอย่างเงี้ย ก็ใช่ว่าจะไม่คว่ำก็คว่ำได้แต่ก็ยากนิดหน่อย โอ้ยโอ้ยร้อนร้อย โอ้ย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  โอ้ เรียบร้อยไหมล่ะ ไปทั้งตัวกลุ่มเลยครับ เกือบเกือบ คว่ำอะตรงนั้น เกียร์หนึ่งเท่านั้นนะครับ ใส่เกียร์สองเดี๋ยวมีคว่ำนะ เดี๋ยวค่อยๆไปอย่างนี้แหละเละดีด้วยครับนี่ ค่อยๆไปจิ้มดี เนี่ยครับอย่างเนี้ยเราเอาล้อข้างใดข้างหนึ่งเหยียบซ้ำไปเลยครับนี่ แล้วก็ เหยียบตามฮะ เอากุ๊กไปคล่อมเลยไม่ค่อยดีอะครับเอาล้อเรานี่แหละ ปั่นปั่นตะกุยไป โอ้โห แดดดีจัดเลยครับ เห็นไหมฮะเอาล้อเหยียบไปไหม นะฮะ ลอยหน้าดู อ้าวเจ้าของนาติดลมไปแล้วไปดูดิ ถ่วงไว้กันคว่ำครับเมื่อกี้นี่จะคว่ำ มาแล้วรอดแล้ว โอ้ เปิดกระจกก็ได้นะเนี่ย แล้วปั้นตากแดดไว้อะ กำลังเลยอะ นี่กำลังบ้าแดดกันเลยครับ ดูฮะ เละเลยเหงื่อแวะเลย เอ้าสกินเออ เอาละจ่าบอมใส่เข้าไป เอาของแดงมา ใส่กันยับ โอ้โห ไฟ ว่ามันจริง นาเป็นนาดินเหนียวนะครับ ผมก็เสียวรุดมืออย่างเดียว ถางรุดมือแล้วแจ่มเลยอ่ะโอ้ แต่ผมก็ห่างหายไปนานนะไม่เคยได้ย่ำนามาแบบ โอ้ นานนะ เมื่อก่อนยังเคย มารับจ้างกับเขาแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้มาเลย ดูรถเกี่ยวอย่างเดียวเลยครับ เอ้ยเอ้ยของน้าว่าไงเอ้ย ไล่ เนี่ยเดี๋ยวกระทงกระทงเนี้ยพอย่ำได้ครับแต่ล่างๆน้ำเยอะไปหน่อยเดี๋ยวต้องรอก่อนเพราะว่าฝนตกลงมาครับเมื่อคืนตกเยอะ กำลังขอดน้ำออกครับ เนี่ยฮะข้างล่างอะเยอะตรงนู้นน่ะวิ่งนู้นน่ะที่รถติดอ่ะคันจ่าบอมติดนะคันสีฟ้า นะครับเนี่ยยังได้ได้แค่บนดอนๆนี่ก่อนครับ ยำแล้วก็ลูบไว้ครับยังไม่แทกหวานพรุ่งนี้ อาจจะแทกพรุ่งนี้เช้า หรือยังไงก็เดี๋ยวดูกันอีกทีครับ เดี๋ยวนี้ก็แหวกน้ำไปเดี๋ยวผมช่วยเขาดูเปิดน้ำเปิดท่าก่อน เดี๋ยวแหวกตรงนี้สักหน่อย ก่อนหล่มมากเลยฮะ ตอนนี้เขาใส่ตากไว้นะครับ ตอนนี้ผมมาเกี่ยวที่ว่าป่าบัวเยอะๆนะใครจำได้อะที่เดินขึ้นไปส่งตรงนู้นเลยฮะ เมื่อก่อนตรงเนี้ยหัวเนี้ยลงไม่ได้เลยครับแล้วก็ตรงไม้ไม้ปักอะไรนะเขาได้เกี่ยวลุยแหกป่าบัวหมดเลย ก็ลงได้หมดเลย คราวนี้น่าจะเบาหล่มเยอะครับแต่ก็หน้าฝนยังไม่แน่แต่น่าจะเบาอ่ะน่าจะไม่หล่มเหมือนทุกไฟ น้ำบานเลยครับน้ำเยอะไปหน่อยนึง แต่ว่าโดนน้ำรถหลุดเลย นี่ครับ ยำกันเสร็จแล้วนะฮะไม่รู้ว่าจะรูปเลยหรือเปล่านะ ฟ้ามาแล้วครับ อืม ไม่ได้หวานแล้วพวกเนี้ยดูแล้วนี่ครับลมแรงมาก ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ครับโอ้โหนี่ฮะ ถึงมาแล้วเมื่อคืนก็ตกวันนี้เอาแก้วดูลมครับ อือหืออือหืออือหือ เต็มประเทศไปเลย นะครับใส่กระดานแล้วก็ไปรูปเชือกกัน โอ้โหเอียงครับ รูปกระดานเนี่ยอันตรายนะระวังคว่ำให้ดี อยากก็จะคว่ำเลยครับถ้าไปตก ร่องลึกๆข้างนึงเนี่ย มีสิทธิ์เลยแหละ ส่วนตัวผมก็เคยคว่ำ โอ้โหเอาแล้วครับ โอ้โหจะมิดล้อแล้วครับ มาซับดินไม่ได้เลยครับจ่าบอลก็ดินอยู่ครับ ล้อเลย ยกกระดานนะครับช่วยยก มันมิดไปแล้วเนี่ย ต้องคอยยกกระดานข้างนู้นสักคนแล้วมั้ง ไปครับ เออ เออ ไปแล้ว ได้เหนื่อยเลยแหละ โอ้โหลอยหลุมแล้ว ตีเบาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เอา ไปเรื่อยเดินออกไปก่อน มา ช่วยยกกระดานหน่อย โอ้โห แอบไม่ได้เลยเป็นร่องล้อรถปั่นด้วยแหละตอนเขาเก็บอะ ของพ่อโน้ตเขา รถใหญ่อะ ไอ้หก เอ็ม หกศูนย์อะไรนะ ก็เดี๋ยวลูบไว้แล้วก็เช้าเดี๋ยวเขามาแทกร่องหวานเย็นพรุ่งนี้ กดแทบไม่ได้เลยมัฟ มัฟแล้วดูด เดี๋ยวเราคอยช่วยเขายกกระดานครับถ้าใครติด ยืนรออยู่กลางนานี่เลยครับ อืมอืม แล้วน้ำเยอะกระดานก็จะร่อนน้ำไปอีก ต้องค่อยๆไปเกียร์หนึ่งครับ เนินนี้จ่าพร้อมเหยียบเนินเต็มๆเลยครับ ปั๊บเนินเอากินดินไปแล้ว เราต้องกดด้วยฮะ อ่าป่าเนินออกไปครับ ตรงนี้ลุ่มก็เหยียบกระดานให้เหินไป นี่ครับยังกดไปตรงนี้ค่อนข้างที่จะเรียบแล้วใช่ไหมเขาจะมีปีกปิ้นอย่างนี้ครับ พอปิ้นอย่างเงี้ยเราวิ่งเก็บอีกทีหนึ่งพอเราปาดถ้าเราปาดได้แบบพอใจเราแล้วนะเราวิ่งเก็บในช่างตีอ่ะแล้วเราไม่ต้องกดแล้วทีเนี้ยเรากดกระดานให้มันเผินอย่างงี้เราปาดออกไปรูปแล้วก็จะเนียนเลย ถ้าเกิดเรากดอีกเขาก็จะปิ้นเหมือนปีกอีกอันนี้เขาเรียกว่า วิ่งเก็บหน่อยก็จะดูแบบเงามันแทบเลยเนี่ยเก็บริ้วที่ปิ้นไปเนี่ยครับ เห็นไหมดูอย่างด้านหลังเราจะเรียบไปหน่อย นี่ครับ ดินเหนียวครับมัฟ ดูครับดึงไม่ได้เลยครับ เหนียวจริง ตายแล้วไม่ทันเลย เตียบยังไม่ถึงน้ำตกหลุม <laughs> จะวนมาเอาปลาช่อนปลาช่อนอยู่เมื่อกี้ เกือบไปแล้ว อ๋อนี่ข้ามเจ้าของนาข้ามมาอีก จะล่อปลาช่อนอ่ะ โอ้มันคงจะคุดแล้วมันหล่มด้วยอ่ะ เรียบร้อย ไม่มีเลย วนอีก น้ำเยอะด้วยครับ แต่น่าจะถลายมาข้างหลังเนาะ คุด คุดกิเลนแล้วปลาช่อนด้วยอ่ะ อด ครับเรารออยู่หัวงานเลยนะ เด็กยกกระดานครับวันนี้ โอ้ยตั้งแต่กินเต็ม แต่หนาลมๆดินเหนียวลมๆอ่ะดีอยู่อย่างข้าวงามไม่เปลืองปุ๋ยยังไงก็อยากก็จะดี แต่ก็เนี่ยครับตอนทำตอนหว่านปุ๋ยก็จะเหนื่อยหน่อย เดี๋ยวดูดิน จุดเลย เนี่ยที่เห็นเงาเงามันมันเนี่ยจะได้ไปเหยียบดูดดังจวบเลยนะ เนี่ยผมยืนแช่ไว้เนี่ยพอถอนเท้าขึ้นมาดินเหนียวจริงๆหน้าเท้าขึ้นมาแบบ ต้องเอานิ้วปาดออกงี้เลยอ่ะเหนียวจริงๆครับเอาหนาๆๆๆวะพอกดกินนิดหน่อยโดดดึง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 เลยครับมา ดูด ก็เนี่ยเดี๋ยวลูกไปแบบนี้เรื่อยๆครับเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็โน้ตก็มาแทกล่อง โอ้ยจ่าบอมมันทะลุ หัวนามเลยครับ ตายอะเหนื่อยตายอะน้ำเต็มบูธอะ <laughs> นี่ดูที่ผมยืน หัวเข่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยสายหมอบสายย่อ ค่อยๆเรียบไปเรื่อยๆ ถ้าคันเดียวนะปาดเหงื่อ แต่คว่ำอย่างเดียว ก็ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบเท่านี้นะครับผม เหลืออีกกระทงเดียวก็แปลว่าเสร็จครับแทกร่องก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้โน้ตเขามาแทก นี่ฮะ จะคว่ำไม่คว่ำหลายรอบเลยอ่ะ เอาเอาเจ้าของนาแหม อ่ะโอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากเข้าไปติดตามกานชาวนาพา Seed x.1 แฟนเพจด้วยนะครับไปเลยครับสวัสดีครับ